ตอนที่สองร้อยแปดสิบเก้าเผ่ามนุษย์ของเรามิมีทางตกเป็นทาส หลังจากที่ตูกูชิงเฟิงได้รู้ว่าผู้ที่ดีดเพลงฮั่วฟานนั้นเป็นเพียงสตรีของเผ่ามนุษย์นางหนึ่ง ทันใดนั้นจิตใจของนางก็เกิดความสับสนว้าวุ่นเป็นอย่างมาก เพราะตำราเพลงฮั่วฟานรวมทั้งลงโนโลกาเป็นสิ่งที่นางและเขาผู้นั้นได้ค้นเจอในแดนลับโบราณแห่งหนึ่ง จากนั้นเมื่อได้สำรวจอย่างละเอียดก็พบว่าเพลงฮั่วฟานนั้นกุญแจที่ใช้เปิดโลงนวโลกานั่นเอง ขณะเดียวกันแม้เพลงฮั่วฟานจะเป็นแค่เพลงเพลงหนึ่งทว่ากลับมีข้อห้ามลึกลับบางอย่างซ่อนอยู่ หากต้องการจะดีดเพลงฮั่วฟานมิเพียงจะต้องแตกฉานในวิถีดนตรีขั้นสูงแล้วยังต้องไขปริศนาที่แฝงอยู่ในเนื้อเพลงให้ได้อีกด้วย ส่วนเคล็ดวิชาที่ใช้ในการไขข้อห้ามปริศนาในเพลงฮั่วฟานนั้นท้ายที่สุดแล้วมีเพียงแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นที่รู้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเหตุใดหลังจากเพลงฮั่วฟานถูกค้นพบตั้งแต่ยุคนั้นและผู้บำเพ็ญเพียรวิธีดนตรีมาหมายต่างยกย่องทว่ากลับมิมีผู้ใดสามารถที่จะเล่นเพลงนี้ได้ แต่เมื่อหกปีก่อน ตูกูชิงเฟิงที่หลับไหลอยู่ในโลงนวโลกากลับถูกเพลงฮั่วฟานนี้ปลุกขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งแรกที่นางนึกได้หลังจากตื่นจากการหลับไหลก็คือ การเกิดใหม่ของคนผู้นั้นทำให้เพลงฮั่วฟานถูกบรรเลงขึ้นบนโลกนี้อีกครั้งและยังเป็นกุญแจเปิดโลงนวโลกาให้นางอีกด้วย เช่นนั้นจึงทำให้ตลอดระยะเวลาหกปีมานี้ นางจึงรู้สึกเหมือนคนเสียสตินับตั้งแต่ออกมาจากโลงนวโลกาได้นางก็พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อทำลายค่ายกลเวทโบราณที่ผนึกนางเอาไว้ เพื่อคนผู้นั้น นางถึงกับตัดสินใจว่าจะละทิ้งความแค้นกับพวกมนุษย์ขอเพียงพาคนในเผ่าออกจากแดนอันหนาวเหน็บแห่งนั้นและกลับสู่ดินแดนจงหยวนได้อีกครั้ง แต่สิ่งที่นางคาดมิถึงก็คือ คนที่สามารถเล่นเพลงฮั่วฟานได้กลับเป็นมนุษย์นางหนึ่งที่บรรเลงเพลงฮั่วฟานจนสามารถปลุกนางขึ้นมาได้เช่นนี้ คิดถึงตรงนี้ ฟ้าช่างกลั่นแกล้งข้าจริงๆเหตุใดถึงมิใช่เขาเล่าที่บรรเลงเพลงฮั่วฟาน ตูกูชิงเฟิงรู้สึกว่าวุ่นใจยิ่งนักและพูดกับตัวเองอย่างอดมิได้ในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าก็คงมิต้องคิดอะไรมากอีกแล้วสินะ ยังมิทันสิ้นเสียงดีผู้แข็งแกร่งของสำนักต่างๆก็ปรากฏตัวขึ้นบนกำแพงเมือง เมื่อพวกเขาเห็นตูกูชิงเฟิงที่ยืนอยู่กลางอากาศรอบกายปกคลุมไปด้วยไอพลังทำลายล้างอันรุนแรงพลันก็มีสีหน้าราวกับจะร้องไห้ขึ้นมาเสียให้ได้ สมกับที่เป็นจักรพรรดิมารจริงๆเพียงแค่ไอพลังที่แผ่ออกมาจากร่างยังน่ากลัวถึงเพียงนี้ ต่อให้พวกเราร่วมมือกันจะสามารถต้านทานนางได้จริงๆเยี่ยงนั้นหรือ ท่านคงจะเป็นจักรพรรดิมารท่านนั้นใช่หรือไม่ เจ้าสำนักจือชิงสวีชิงเทียนขมวดคิ้วแน่นสีหน้าเคร่งเครียดอย่างมาก นับตั้งแต่โบราณมาเผ่าของข้าถูกผู้แข็งแกร่งแห่งลัทธิเต๋าในจงหยวนขับไล่ให้ไปอยู่อย่างดินแดนอันหนาวเหน็บ บัดนี้ข้าได้ตื่นขึ้นมาอีกคราเช่นนั้นต่อให้ผู้แข็งแกร่งลัทธิเต๋าอย่างพวกเจ้ารวมตัวกันก็มิอาจจะสามารถต้านทานข้าและเหล่าปีศาจในเผ่าของข้าได้หรอก ตูกูชิงเฟิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบคำพูดนั้นเต็มไปด้วยอำนาจและความน่าเกรงขามมิมีทีท่าว่าจะยอมเจรจาแต่อย่างใด นักพรตฉางเสวียนที่ยืนอยู่ข้างสวีฉิงเทียนถึงกับเบิกตากว้างขึ้นก่อนจะเอ่ยอย่างดุดันว่า ตำราโบราณบันทึกเอาไว้ว่าสมัยบรรพกาลเผ่าปีศาจของเจ้าเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ทำให้มนุษย์ตกเป็นทาสต่อมาลัทธิเต๋าผงาดขึ้นจึงได้ผนึกกำลังกันขับไล่ฝ่ายมารออกไปนอกจงหยวนได้สำเร็จและสร้างกำแพงเมืองหมื่นลี้ขึ้นที่ชายแดนทางเหนือของจงหยวนพร้อมวางค่ายกลสังหารและค่ายกลที่ไร้เทียมทานเอาไว้ เวลานี้แม้พวกข้าจะมิได้เก่งกาจแต่เพื่อสรรพชีวิตเบื้องหลังอีกนับมิถ้วนต่อให้ต้องสู้จนตัวตายก็จะมิยอมให้มารเช่นพวกเจ้าเข้าสู่จงหยวนได้เป็นอันขาด ได้ยินเช่นนั้น พวกเจ้าหาใช่คนในยุคนั้นไม่จะรู้ได้เยี่ยงไรว่าตอนนั้นแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง บัดนี้ข้ามีทางเลือกให้พวกเจ้าสองทาง ตูกูชิงเฟิงแค่นเสียงเย็นออกมาปิดค่ายกลสังหารและค่ายกลทั้งหมดที่วางเอาไว้ที่นี่ปล่อยให้ข้าและเผ่ามารเข้าสู่จงหยวนซะ หากยอมทำตามข้าขอรับปากว่าข้าจะให้มนุษย์อย่างพวกเจ้ามีที่ยืนต่อในจงหยวน หรือไม่ข้าจะเป็นคนลงมือทำลายค่ายกลสังหารและค่ายกลอื่นๆที่นี่เองรวมทั้งทำลายกำแพงเมืองหมื่นลี้ของพวกเจ้าด้วย แต่หากเป็นเช่นนั้นข้าจะให้มนุษย์เช่นพวกเจ้าตกเป็นทาสและมิมีวันตั้งตัวได้อีกตลอดไป เอ่ยถึงตรงนี้ร่างของตู่กูชิงเฟิงพลันระเบิดพลังอันน่ากลัวออกมา ทันใดนั้นภายในรัศมีนับร้อยจ้างรอบๆกายของนาง พลันมีเมฆหมอกลอยต่ำลงมาเกิดรอยแยกขึ้นท่ามกลางความว่างเปล่าเสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวพลังฟ้าดินอันน่าสะพรึงกลัวพุ่งเข้ามาราวกับจะทำลายล้างทุกสิ่งให้สิ้นซาก วินาทีนี้ด้านนอกกำแพงเมืองแทบจะกลายเป็นนรกโลกัน ขณะเดียวกันเมื่อได้ยินคำประกาศก้องของตู่กูชิงเฟิงและได้สัมผัสไอพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ปกคลุมรอบกายของนางแล้ว ผู้แข็งแกร่งแห่งลัทธิเต่ามากมายที่ยืนอยู่บนกำแพงเมืองก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีแววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น หลังจากเงียบอยู่ครู่หนึ่งนักพรตฉางเสวียนก็ก้าวไปด้านหน้าหนึ่งก้าวและยังคงเอ่ยด้วยท่าทางดุดัน ข้ายังยืนยันคำเดิมหากค่ายกลสังหารและค่ายกลเวทที่เหล่าบรรพบุรุษวางไว้มิอาจต้านทานมารเช่นพวกเจ้าได้เช่นนั้นก็ขอใช้ร่างพวกเราลัทธิเต่านับแสนสร้างเป็นกำแพงเมืองอีกคราก็แล้วกัน ได้ยินเช่นนั้นผู้แข็งแกร่งนับสิบคนที่ยืนอยู่ด้านหลังนักพรตฉางเสวียนก็หันมาสบตากันเล็กน้อยจากนั้นก็ตะโกนขึ้นพร้อมๆกันว่า เผ่ามนุษย์ของเรามิมีทางตกเป็นทาส ทันใดนั้นเสียงดังก้องราวกับอสนีบาตก็ดังกึกก้องไปทั่วดินแดนอันรกร้างแห่งนี้ ในเมื่อพวกเจ้าดื้อดึงเยี่ยงนี้เช่นนั้นวันรุ่งขึ้นก็จะเป็นวันตายของพวกเจ้า ตูกูชิงเฟิงแค่นเสียงเย็นออกมารอบกายพลันปล่อยไอสังหารที่รุนแรงออกมาทำให้บริเวณด้านนอกกำแพงเมืองถูกแช่แข็งแทบในพริบตา ขณะเดียวกันตูกูชิงเฟิงก็ประสานมือทั้งสองข้างขึ้นรอบกายเปล่งแสงระยิบระยับเสียงแห่งเต๋าดังก้องออกมาราวกับระฆังทองคำวินาทีต่อมาหมอกสีดำทรงพลานุภาพที่เต็มไปพลังฟ้าดินสุดปั่นป่วนก็ได้ปะทุขึ้นราวกับคลื่นที่โหมกระหน่ำพร้อมทะยานขึ้นฟ้าจากนั้นก็พุ่งไปทางกำแพงเมืองอย่างบ้าคลั่ง ปรากฏการณ์เช่นนี้ ช่างน่าอกสั่นขวัญแขวนยิ่งนัก เมื่อเห็นภาพตรงหน้าเหล่าผู้แข็งแกร่งมากมายที่ยืนอยู่บนกำแพงเมืองต่างก็ต้องสูดหายใจเข้าปอดลึกๆขณะเดียวกันก็ก้าวถอยหลังไปโดยมิรู้ตัว ในตอนนั้นเองค่ายกลสังหารและค่ายกลโบราณที่วางเอาไว้รอบกำแพงเมืองก็ถูกกระตุ้นขึ้นพร้อมๆกัน เพียงมินานขณะที่กลุ่มหมอกสีดำซัดเข้ามานั้น บนกำแพงเมืองหมื่นลี้แห่งนี้พลันก็มีแสงเจิดจ้าราวกับเปลวเพลิงมากมายเปล่งออกมา เพียงพริบตาหลังจากที่ลวดลายค่ายกลและสัญลักษณ์โบราณซับซ้อนมากมายปรากฏม่านแสงอันงดงามตระการตาก็พุ่งขึ้นสูงนับสิบจั้งขวางกั้นหมอกสีดำที่ซัดเข้ามาเอาไว้ ขณะเดียวกันไอกระบี่อันน่าสะพรึงกลัวนับหมื่นสายพลันพุ่งออกจากม่านแสงนั้นราวกับฝูงตั๊กแตนที่บินข้ามพรมแดนเพียงพริบตาห้วงอากาศก็เกิดรอยแยกพลังอันรุนแรงก็พุ่งเข้าใส่ตูกูชิงเฟิงในทันที ช่างเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ทว่ากลับเขย่าจิตใจของทุกคนยิ่งนัก แต่ตูกูชิงเฟิงกลับยังยืนนิ่งอยู่กลางอากาศด้วยท่าทางสงบหาได้สะทกสะท้านใดๆไม่ จวบจนเมื่อไอกระบี่เล่มหนึ่งเข้ามาใกล้นางจนเหลือเพียงครึ่งจั้ง นางจึงได้ขยับกายเล็กน้อย แต่นางกลับมิได้มีท่าทีลงมือตอบโต้แต่อย่างใด นางเพียงแค่ใช้ปลายเท้าแตะเบาๆราวกับแมลงปอแตะน้ำเท่านั้น วินาทีต่อมาปลายเท้าของนางกลับเกิดคลื่นอากาศขึ้นเพียงพริบตามวลพลังมหาศาลก็สะท้อนกลับ จากนั้นภาพอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้ปรากฏขึ้น หลังจากคลื่นอากาศจากมวลพลังมหาศาลนี้แผ่ออกมาไอกระบี่ที่มีพลังเพียงพอจะทำลายภูเขาได้จำนวนมากที่พุ่งออกมาจากม่านแสงกลับแตกสลายหายไปในอากาศภายในพริบตา ภาพนี้ช่างน่าหวาดผวายิ่งนัก หลังจากนั้น ปัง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  จากนั้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องพลังปราณอันน่ากลัวเกิดการผันผวนอย่างรุนแรงจนแทบจะทำลายโลกใบนี้ลงเสียให้ได้ ทว่าตู่กูชิงเฟิงก็ยังคงยืนนิ่งอยู่กลางอากาศและเฝ้ามองเหตุการณ์อันน่ากลัวที่เกิดขึ้นรอบกายของนางโดยมิหวั่นไหวแม้แต่น้อย วินาทีนี้นางได้แสดงถึงพลังและความน่าเกรงขามของจักรพรรดิมารออกมาแล้ว ท่าทางดุดันและโดดเด่นเหนือผู้ใด เวลานี้ผู้แข็งแกร่งมากมายที่อยู่บนกำแพงเมืองเดิมคิดว่าไอกระบี่นับมิถ้วนนั้นสามารถทำให้จักรพรรดิมารตนนี้ล่าถอยกลับไปได้ แต่ใครจะคิดว่าไอกระบี่จะแตกสลายง่ายดายเพียงนั้น ทันใดนั้นทุกคนที่อยู่ในที่นั้นต่างก็มีสีหน้าซีดเผือดลงเหงื่อการไหลเย็นและเต็มไปด้วยความผิดหวัง การโจมตีที่รุนแรงและน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้กลับถูกจักรพรรดิมันทำลายลงได้อย่างง่ายดาย เช่นนี้แล้วหากผู้อาวุโสเย่มิยื่นมือเข้ามาช่วย ใครเล่าจะสามารถต้านทานจักรพรรดิมารตนนี้ได้อีก ตอนนั้นเองเมื่อค่ายกลสังหารที่วางเอาไว้บนกำแพงเมืองเริ่มทำการโจมตีขึ้นอีกครั้ง ตูกูชิงเฟิงเห็นเช่นนั้นก็เริ่มจะลงมือจริงจังขึ้นมาแล้ว